เหนื่อยใจแทนแต้วค่ะ ภาพเซ็ตล่าสุดก็โดนแซะอีกแล้วล่ะค่ะ ซ้ำยังถูกโยงถึงสาววุ้นเส้นอีกด้วย เปิดตัวอย่างเป็นทางการปุ๊บ ดราม่าถล่มปั๊บค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าใสแต้วณฐพรเตมีรัก กับไฮโซไนที่มีโพสต์ภาพแบบคู่ภาพแรกก็โดนจับผิดโดนดราม่ารัวๆ จนกระทั่งทะเลสาวแต้วเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดบิกินี่สีขาว พร้อมกับคู่กันไฮโซไนจนเกิดกระแสโจมตีอีกครั้งหนึ่งละค่ะ นับได้ว่าสาวแต้วเป็นนางเอกสาวที่โดนชาวเน็ตบางรายเนี่ยจับจ้องเป็นพิเศษค่ะ หาจุดจับผิด หาจุดเปรียบเทียบตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับภาพเซตล่าสุดในชุดเดรสสีแดงแหวกค้างสูง พร้อมกับโพสท่าที่แบบว่าแซ่บๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แต่ดันถูกมองว่าสไตล์การแต่งตัวนั้นเหมือนกับสาววุ้นเส้นซะอย่างนั้นล่ะค่ะ โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาบางก็บอกว่าหน้าคีลอกคาบหรือสวยทุกรูปแต่รูปสุดคือแบบว่าต่างคนก็ต่างคอมเมนต์กันไปต่างๆนานาละค่ะ แต่ทั้งนี้ชาวเน็ตท่านอื่นก็รีบเข้ามาโต้ตอบแบบตอบกลับทันที จนเกิดการถกเถียงภายในโพสต์ งานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอชมกันละค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแต้วด้วยค่ะ